ที่ อีกอันหนึ่งแสดงไว้ว่า คนโกรธ ไม่เห็นอรรถไม่เห็นธรรม ไม่เห็นอรรถะไม่เห็นธรรมะ ผู้ที่โกรธแล้วย่อมไม่เห็นอรรถะไม่เห็นธรรมะ คือไม่เห็น เหตุและผล คำว่าอรรถะธรรมะสองคำนี้ในกรณีธรรมดาก็เล็งถึงเหตุผลธรรมะหมายถึงเหตุอรรถะหมายถึงผล แต่ยัง มีความหมาย ในแบบอื่นก็ได้ เช่นไม่รู้ทั้ง โดย ความหมาย และไม่รู้ ทั้งโดย คำพูด อรรถะเราเนื้อความหรือความหมาย ถึงหมายถึงมันลึกซึ้งออกไป ไอ้ธรรมะเนี่ยหมายถึงหัวข้อ สรุป รวมความถ้าโกรธแล้วจะไม่มองเห็น เหตุผล ไม่มีการใช้เหตุผล จึงไม่รู้ทั้งอรรถะและไม่รู้ทั้งธรรมะ ก็สังเกตเราเองเมื่อเรามันโกรธแล้วใจมันเป็นอย่างไร มันใช้เหตุผลไม่ได้ มันไม่มีช่องที่จะให้ เห็นแจ่มแจ้งในเหตุผล หรือความหมายหรือ ความลึกซึ้ง ของเรื่องนั้นๆ เนี่ยคนโกรธมันก็ ไม่รู้อรรถะไม่เห็นธรรมะนะท่านใช้คำว่ารู้และเห็น ไม่รู้อรรถะ ไม่รู้เนื้อความ ไม่เห็นธรรมะคือไม่เห็น หัวข้อ ไม่เห็นเหตุผลหรือไม่รู้ไม่เห็นเหตุก็ไม่รู้ผล นี่ไม่สำคัญนะ เอาแต่ว่ามัน เป็นคนไม่มีเหตุผลไปทันที นี่ข้อ อีกข้อหนึ่งซึ่งน่าสนใจที่สุด จะทำให้ ความชั่ว กลายเป็นของทำง่ายขึ้น คือถ้าตามปกติธรรมดาเราก็รู้อะไรเป็นความชั่ว แล้วก็กลัวความชั่วแล้วก็ไม่อยากจะทำความชั่ว นั้นความชั่วนั่นจึงเป็นสิ่งที่ทำยาก ยกตัวอย่างเช่นเราจะฆ่าพ่อแม่ตัวเองเนี่ยมันทำได้แสนยาก แต่ถ้ามันโกรธขึ้นมาแล้ว ไอ้ความยากนั่นนะ จะกลายเป็นความง่าย ก็มีบาลีว่ายังกุโท อุปโรเทติ สุกรังวิยะทุกรัง สุกรังวิยะทุกรัง ที่ทำยากจะกลายเป็นทำง่าย เมื่อคนโกรธ ก็ต้องการจะประทุษร้าย จะทำชั่ว สิ่งที่ทำยากก็จะกลายเป็นสิ่งที่ทำง่าย นี่อย่าเห็นเป็นเรื่องเล็กน้อย ถ้าไอ้ความจริงข้อนี้มันกระจ่างแจ้งอยู่ในใจแล้วคนเรา จะไม่อาจ เกิดความโกรธหรือทำอะไรด้วยความโกรธ มันควรจะมองเห็นอันตรายของมันอยู่เสมอ นี่เป็นตัวอย่างที่เพียงพอแล้วหรือว่าจะมีโทษอย่างอื่นกี่อย่างก็มันมาสรุปได้ ในหัวข้ออย่างที่กล่าวมานี้ ได้ทั้งนั้นเลย ทบทวนก็พอโกรธขึ้นมาไอ้ศาสตร์ทั้งหลายก็กลายเป็น มิใช่ศาสตร์ ก็นำมาซึ่งเคราะห์ร้ายและกะลี จนโกรธแล้วมันสลัด ความดีเอาความโกรธไว้ไม่เห็นแก่ความดีกระทั่งฆ่ามารดาก็ได้ ไม่เห็นอรรถไม่เห็นธรรม ความเลวที่ทำยากจะกลายเป็นสิ่งที่ทำง่าย นี่อันตรายที่น่ากลัวของสิ่งที่เรียกว่าความโกรธ ที่ดูต่อไป ถึงเสน่ห์ของความโกรธ ผมพูดคำอย่างนี้ ด้วยความมุ่งหมายสองอย่าง คือให้รู้จัก คำที่ท่านใช้ในภาษาธรรมะหรือภาษาบาลี ว่าท่านใช้กันอย่างไร และให้รู้จักจำเอาไปใช้ เพิ่มคำที่เรารู้มันมากขึ้น ให้รู้ว่าท่านใช้คำที่มันมีความหมายลึก หรือรวบเอาความหมายไว้ได้ลึก จึงเรียกว่าเสน่ห์ อัสสาทะในบาลีเรียกอัสสาทะ ทุกสิ่งมันมีอัสสาทะไม่มากก็น้อย นั่นคือเสน่ห์ ที่ จะดึง เรา ไปเป็นทาสเป็นบ่าวหรือว่าเป็นผู้ กระทำ นี่ความโกรธ มีเสน่ห์ ก็เพราะมันเป็นความอร่อย ของคนโง่ เป็นของอร่อย ชอบอกชอบใจของคนด้อยปัญญา มีบาลีว่า โกโททุมเมทะ โคจโร ความโกรธเป็นโคจร ของคน ด้อยปัญญา ทุมเมทะมันมีปัญญาชั่วมีปัญญาทรามมันด้อยปัญญา โคจรมันที่อร่อยที่พอใจที่อยากจะไปหาอยากไปกินอยากไปอยู่อยากอะไรก็เรียกว่าโคจร เหมือนกับทุ่งนา เป็นที่พอใจของวัว ของควายนี่เพราะเมื่อไปทุ่งนาแล้วมันได้กินหญ้าแล้วมันอร่อย นี่คำว่าโคจรมันมีความหมายอย่างนั้นมัน ในใช้ได้ในกรณีทั้งหลายที่ชอบไปหาชอบไปกินชอบไป เสพคบ นี่ความโกรธมันเป็นโคจรของ คนด้อยปัญญา ก็พูดได้ทีว่าคนโง่เท่านั้นที่จะชอบโกรธ ถ้าคนที่มีปัญญามันไม่ชอบโกรธ ชอบโกรธเพราะว่ามันอร่อย เมื่อกำลังโกรธอยู่นะมันรู้สึกรสอร่อย อย่างนี้เรียกว่าอัสสาทะของความโกรธ เมื่อคนเขาโกรธบ่อยๆเขาก็รู้สึกอร่อย แล้วก็ติดในรสอร่อยของการได้โกรธได้ด่าได้ตี ท่านคนจึง ชอบด่าคนชอบตีคน คือในสมัยที่มันมีทาส มันก็ทำแก่ไอ้คนที่เป็นทาส ได้ตามต้องการมันตีมันด่า มันตีมันด่ากับพวกทาสมันอร่อยมัน แก่จิตใจของนาย นี่ว่าอัสสาทะความโกรธคือเสน่ห์ความโกรธ ทีนี้ โกรธเสร็จแล้วมันจึงจะแผดเผา เมื่อว่ามันโกรธอยู่เหมือนกัน น้ำตาล หวานอร่อยพอโกรธเสร็จแล้วมันกลายเป็นยาพิษ มันจึงมีอาการ เหมือนกับ อร่อย เบื้องต้น ก็ขมขื่นทีหลัง